เฮ้ย นี่คาร่า เธออยู่ตรงนั้นหรือเปล่า <laughs> มันแปลกดีนะ ที่ไม่มีเธออยู่ด้วยนะ พ่อกับแม่พวกท่านเขาก็ คิดถึงเธอจริงๆนะ <laughs> ฉันคิดถึงเธอนะ เฮ้ย แกทำอะไรของแกเนี่ย แอสเรียล ไอ้แกกำลังคุยอยู่กับโซของเธออยู่นะ เธอจะไม่ยินได้ไงกันเล่า
เอ๊ะ แอสเรียล
ฮะ โอ้ ดีจริงๆ ตอนนี้ฉันก็เริ่มได้ยินเสียงเธอในหัวอีก <laughs> เยี่ยมไปเลย
นี่นาย เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ
อีกไม่นานฉันก็คงจะเห็นเธออยู่ทุกที่ ฉันเริ่มฉันก็จะเริ่มคุยกับตัวเอง
แอสซี่ แอสเรียล
<sighs> แอสเรียลอยู่สักทีเถอะนะ
แอสเรียล
โอ้พระเจ้า นี่ฉันเสียสติไปแล้วจริงๆสินะเนี่ย
แอสเรียลดีเมอร์
ฮะ
เฮ้ย ในที่สุด แอสเรียล นายไม่ได้เป็นบ้าหรอกนะ ฉันอยู่ตรงนี้ เพราะงั้นช่วยใจเย็นๆก่อน และ
อะไรกันล่ะเนี่ย อ้า
ฮึ จะให้